ขี้ดื้อ นั่นมันจะลงไปอีกแล้ว กินหมดก่อนมันเลย ยังไม่กินหมดหรอก เอาไว้ให้อยู่ จับดีๆ เดี๋ยวให้น้องกลืนก่อนลูก เดี๋ยวมันจะติดคอเหมือนน้ำปั่นทำน่ะ ติดคอยังไง ติดคออ๊อกอ๊อกอ๊อก
ไม่ใช่ ติดคอออกจมูก
<laughs> อ้าว
แบบนี้
อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะอ้วก
มันจะ เอ้ามันจะ
อืม
หนูเห็นในโทรศัพท์เขาอมนี่ไฟที่เป็นแบบนี้
นั่นแหละ
แล้วก็อม แล้วก็
อืม
แล้วก็
อืม อย่าไปทำนะลูกนะ
แบบนี้เลย
อย่าทำรีบกินแล้วก็เคี้ยว
เขาอมของเล่น
อืม เคี้ยวให้มันละเอียดก่อนค่อยกลืน
ใช่
อืม
เขาอมของเล่น
มันจะได้ไม่ติดคอ
ใช่
อืมน้ำปั่นน่ะ
ของเล่น
น้ำปั่นก็เคี้ยวให้มันละเอียดก่อนนะ
เขากินของเล่น
อืม มันกินไม่ได้ของเล่นนะลูก
ด้วย
เว้ยเว้ยเว้ย
มา มาน้ำปั่น
อย่ากระโดดนะ เดี๋ยวมันจะขาหัก น้ำปั่นอย่ากระโดดนะ พี่อมรินก็อย่ากระโดดนะลูก เดี๋ยวขาหัก เดี๋ยวขาหักแต่แอะ กลืนหรือยังน้ำปั่นนะ
อืม
หืม
นะ
ว้าว ใครทำกระเด็น กินด้วยกันมัน
เอาไป
กินด้วยกันมันเยอะอยู่ มันเยอะอยู่ มันเยอะอยู่ โอ้
ว่า
เยอะเลย